แอป CapCut สามารถเปลี่ยนรูปถ่ายธรรมดาให้กลายเป็นหัวโตๆแบบนี้ เฮ้ย ง่ายเหลือเกิน สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับ กับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ สำหรับวันนี้อยู่กับแอปพลิเคชัน CapCut เหมือนเดิมครับ ผมมีเทคนิคง่ายๆสำหรับการเปลี่ยนภาพของคนเราธรรมดานี่แหละ ให้กลายเป็นหัวโตๆนะครับ ด้วยขั้นตอนที่ง่ายเหลือเกินนะครับ แต่ก่อนเพื่อนๆจะไปทำนะครับ ก็ให้ไปอัปเดตแอปพลิเคชัน CapCut ให้เป็นปัจจุบันก่อนนะครับ ถ้าพร้อมก็ไปลุยกันเลยครับ ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ เปิดเข้าไปที่แอป CapCut เลยนะครับ เพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับ แล้วก็เลือกในโหมดของรูปภาพนะครับ สมมติผมยกตัวอย่างเป็น สอง รูปนี้เลยแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็กดเพิ่มไปได้เลยครับ จะมาลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นรูปธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราจะเอารูปที่หนึ่งนะครับ ให้เป็นรูปธรรมดา และรูปที่สอง เปลี่ยนให้เป็นหัวโตนะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็ไปคลิกที่รูปที่หนึ่งนะครับ เลื่อนไปขวาสุดนะครับ เป็นคำว่าคัดลอกนะครับ ก็จะเป็นคัดลอกภาพให้เป็นสองภาพด้วยกันนะครับ เราก็จะไปจัดการกับภาพที่สองนะครับ โดยให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนไปที่คำสั่งสไตล์นะครับ แล้วไปที่คำว่าหัวโตนะครับ บางเครื่องอาจจะต้องรอการประมวลผลนิดหนึ่งนะครับ รอให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้หัวโตแบบนี้นะครับ ง่ายไหมล่ะครับ อ่า เสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ เราก็ได้แล้วครับ จากหัวธรรมดาวืบ ปึ้ง อ่า แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทำรูปที่สองกันครับ คลิกรูปที่สองนะครับ แล้วก็คัดลอกเหมือนเดิมครับ จากนั้นเพื่อนๆก็เลื่อนไปหาคำว่าสไตล์นะครับ กดเข้าไปแล้วเลือกที่หัวโตนะครับ ก็ได้หัวโตลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปใส่เอฟเฟกต์หรืออาจจะเอาไปใส่เสียงดนตรีก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ยกตัวอย่างการใส่เอฟเฟกต์นิดหนึ่งครับ กดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ เราอยากจะให้รูปที่หนึ่งนะครับ มันแสดงสักหนึ่งวิอ่าเลื่อนไปหนึ่งวินะครับ แล้วก็หัวโตหนึ่งวินะครับ แล้วรูปที่สองนะครับ เราก็เลื่อนมาให้ได้หนึ่งวิเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็อันสุดท้ายก็หนึ่งวินาทีเหมือนกันครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า พอดีนะครับ ครับในส่วนของการเปลี่ยนนะครับ เพื่อนๆก็ไปคลิกตรงรูปสีขาวตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ไปเลือกเลยครับ อยากได้แบบไหน สมมุติในตัวอย่างนี้ผมเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ผมก็เลือกให้กดเป็นปรับใช้ทั้งหมดไปเลยนะครับ ก็เรียบร้อยเลยนะครับ เราก็ใช้สองนิ้วนะครับ ทำการขยายนิดนึง อ่า เราก็จะไปใส่ในส่วนของแอนิเมชันในรูปที่หนึ่งนะครับ รูปที่เรายังไม่ใส่หัวโตเนาะ กดปุ๊บเข้าไปนะครับ เราก็เลือกภาพเคลื่อนไหว นะครับ การนำเข้า ในส่วนนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ชอบแบบไหนก็ใส่ไปเลยนะครับกำหนดระยะเวลาตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยอ่าสมมุติผมเอาเป็นตัวนี้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนไปอันที่สามนะครับ แล้วก็ไปเลือกเลยครับว่าอยากจะให้มันเหมือนกันแบบไหนปึ๊บแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ฟึบฟึ้งหัวโต ฟึ้งหัวโต อ่า ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็อาจจะเอาไปใส่เสียงเอฟเฟกต์ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับถ้าใครอยากจะเอารูปที่ทำหัวโตไปใช้งานนะครับ วิธีการก็อาจจะต้อง capture หน้าจอหรือว่าถ่ายภาพหน้าจอนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้ตรงนี้มันใหญ่นะครับ กดปุ๊บขยายให้ใหญ่ แล้วก็ทำการถ่ายภาพหน้าจอเก็บไว้ได้เลยนั่นเองครับสำหรับวิธีการถ่ายภาพหน้าจอก็แล้วแต่ว่าเครื่องเพื่อนๆใช้มือถือรุ่นอะไรนะครับ ก็ศึกษารายละเอียดให้ดีนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆต้องการอยากจะเก็บเป็นวิดีโอก็ทำการ Export ออกไปได้เลยครับ ในส่วนของ iOS นะครับ ก็ความละเอียดสามารถเลือกได้เต็มที่ที่ โฟร์ เค นะครับ แล้วก็ หกสิบ frame rate ซึ่งในตัวอย่างนี้ผมขออนุญาตใช้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ กับ สามสิบ frame rate นะครับ เสร็จแล้วกดที่ Export ไปเลยครับปึ๊บ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการทำภาพธรรมดาให้กลายเป็นรูปหัวโตกับแอปพลิเคชัน CapCut ง่ายไหมล่ะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ